เมื่อพูดถึงหนึ่งในระเบิดที่ทรงพลังที่สุดที่สหรัฐอเมริกาเคยผลิตขึ้นมาคงหนีไม่พ้น GBU ลบห้าสิบเจ็ด หรือ Massive Ordnance Penetrator ระเบิดขนาดมหึมาที่ถูกออกแบบมาเพื่อเจาะทะลวงสิ่งปลูกสร้างใต้ดินเช่นบังเกอร์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกด้านนิวเคลียร์ หลังจากโครงการนี้เริ่มขึ้นกว่า สิบห้า ปีข่าวลือที่สั่นสะเทือนไปทั่วโลกคือกองทัพสหรัฐอาจเตรียมนำมันออกมาใช้งานจริงอีกครั้ง ซึ่งอาจเป็นสัญญาณว่าระดับความขัดแย้งในโลกกำลังพุ่งขึ้นสู่จุดที่ไม่เคยมีมาก่อน GBU ห้าสิบเจ็ด หนักกว่า สิบสี่ ตัน สามารถเจาะทะลวงพื้นดินหรือคอนกรีตได้ลึกกว่า หกสิบ เมตร และมุ่งเป้าทำลายฐานนิวเคลียร์หรือบังเกอร์ที่ถูกเสริมกำลังไว้อย่างหนาแน่น โดยเฉพาะโครงสร้างที่ซ่อนอยู่ในประเทศอย่างอิหร่าน เกาหลีเหนือหรือแม้แต่โครงการลับของจีน ตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมาสหรัฐพยายามใช้วิธีการหลากหลาย เพื่อเจาะระบบป้องกันของศัตรูแต่หลายครั้งล้มเหลวจนนำไปสู่การพัฒนา GBU ห้าสิบเจ็ด เพื่อเป็นตัวเปลี่ยนเกมหนึ่งในข้อจำกัดของระเบิดนี้ คือจำเป็นต้องใช้เครื่องบินขนาดใหญ่เช่น บี สอง Spirit หรือ บี ยี่สิบเอ็ด Raider ในการบรรทุก ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไม บี สอง จึงกลับมาอยู่ในข่าวอีกครั้ง โดยมีรายงานว่ามีเครื่อง บี สอง บางลำถูกส่งไปประจำการใกล้พื้นที่ขัดแย้งอย่างคาบสมุทรเกาหลี และตะวันออกกลางศัตรูของสหรัฐได้เปลี่ยนวิธีป้องกันจากการตั้งฐานบนพื้นดินมาเป็นการซ่อนตัวลึกใต้ดินหรือสร้างฐานในภูเขาทำให้ GBU ห้าสิบเจ็ด กลายเป็นคำตอบที่เน้นการเจาะทะลวงมากกว่าการใช้แรงระเบิดเพียงอย่างเดียวความสามารถของมันทำให้แม้กำแพงคอนกรีตหนาหลายเมตร หรือชั้นหินธรรมชาติก็ไม่อาจต้านทานได้ เป้าหมายคือการทำลายโครงสร้างภายในและตัดโอกาสรอดของศัตรูแม้จะอยู่ใต้ดินลึกก็ตามหลายประเทศรู้สึกหวาดกลัวและเรียกร้องให้มีการควบคุมอาวุธประเภทนี้ โดยเฉพาะหากเป้าหมายในปี สองพันยี่สิบห้า คืออิหร่านหรือเกาหลีเหนือซึ่งต่างมีโครงการนิวเคลียร์และบังเกอร์ลับจำนวนมาก แต่ที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือข่าวลือเกี่ยวกับจีน โดยเฉพาะโครงการขีปนาวุธใต้ดินในมณฑลชานซี นักวิเคราะห์มองว่าการซ้อมรบล่าสุดของสหรัฐรวมถึงการฝึกบินกลางคืนของ บี สอง และการขนส่งระเบิดไปยังฐานในแปซิฟิก เป็นการเตรียมพร้อมๆสำหรับการโจมตีจริง ข้อมูลจากแหล่งข่าวกรองเผยว่า GBU ห้าสิบเจ็ด รุ่นล่าสุดได้รับการปรับปรุงด้วยระบบนำวิถี จี พี เอส ขั้นสูงและสามารถต้านการรบกวนสัญญาณทำให้แทบไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้การปรากฏตัวของมันไม่ใช่แค่การเตรียมพร้อมพร้อมเชิงยุทธศาสตร์ แต่เป็นการส่งสัญญาณว่าหากการทูตล้มเหลวสหรัฐพร้อมพร้อมลงมือด้วยพลังทำลายมหาศาลโลกอาจกำลังเข้าสู่ยุคที่ไม่มีที่ใดปลอดภัยแม้แต่ใต้ดินลึก หกสิบ เมตร สิ่งนี้สร้างความกังวลไปทั่วนักสิทธิมนุษยชนและกลุ่มต่อต้านสงครามพยายามกดดันให้สหรัฐชี้แจง แต่กระทรวงกลาโหมกลับปฏิเสธโดยอ้างว่าเป็นความลับระดับชาติทำให้คำถามยังคงอยู่สหรัฐจะใช้ GBU ห้าสิบเจ็ด เพื่อปกป้องโลกหรือจะเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามครั้งใหม่ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาสหรัฐลงทุนในระบบดาวเทียมสอดแนมใหม่ที่สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวของเป้าหมายใต้ดินจากระยะไกล ซึ่งช่วยให้ GBU ห้าสิบเจ็ด สามารถระบุเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในพื้นที่ซับซ้อนอย่างภูเขาการทดสอบลับในเนวาดา และยูทาห์แสดงให้เห็นว่ามันสามารถทำลายโครงสร้างใต้ดินได้ถึง ก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมาย และบางครั้งเพียงลูกเดียวก็เพียงพอที่จะล้างฐานใต้ดินทั้งฐานในไม่กี่นาที รัสเซียและจีนแสดงความกังวลอย่างเปิดเผยพร้อมพร้อมเตือนถึงผลลัพธ์หากไม่มีข้อตกลงควบคุมอาวุธประเภทนี้ มีรายงานว่ามีการขนส่ง GBU ห้าสิบเจ็ด ไปยังฐานทัพในกวมและฮาวายอย่างลันบกพร้อมพร้อมใช้เครื่องบินลำเลียงพิเศษ และอาจติดตั้งระบบตรวจจับแสงและเสียงแบบเรียลไทม์ที่พัฒนาโดยดาวพีและออกคิกเมาเทลเพื่อเพิ่มความแม่นยำสูงสุดก่อนการระเบิดนอกจากการทำลายบังเกอร์ใต้ดินแล้ว ดับเบิลยู ห้าสิบเจ็ด ยังสามารถใช้โจมตีเป้าหมายที่มีการป้องกันขั้นสูงอื่นเช่นเรือบรรทุกเครื่องบินหรือโรงงานในภูเขาทำให้มันเป็นเครื่องมือยุทธศาสตร์ที่ยืดหยุ่นต่อสถานการณ์หลากหลายการเคลื่อนไหวนี้ทำให้นักการทูตยุโรปเรียกร้องให้สหประชาชาติจัดการประชุมฉุกเฉินเพื่อหารือเกี่ยวกับการควบคุมอาวุธนี้โดยเฉพาะเมื่อมีข่าวลือว่ามีการทดลองปล่อยจริงแบบจำกัดในทะเลทรายรัฐนิวเม็กซิโกปฏิบัติการแพ้โมกัสซึ่งเชื่อกันว่าเกี่ยวข้องกับการใช้งาน ดับเบิลยู ห้าสิบเจ็ด ได้กลายเป็นประเด็นใหญ่ในสายตาของสื่อทั่วโลกโดยมีรายงานว่ามีการประชุมฉุกเฉินในทำเนียบขาวเพื่อหารือถึงการตอบโต้ของจีนและรัสเซีย พร้อมๆเตรียมกองทัพเรือรับมือหากสถานการณ์บานปลายในมุมมองของยุคปัจจุบันการใช้อาวุธอย่าง ดับเบิลยู ห้าสิบเจ็ด อาจถูกมองว่าเป็นการย้อนกลับไปสู่บรรยากาศสงครามเย็นที่อำนาจการทำลายกลายเป็นตัวชี้วัดอิทธิพลหากจุดประสงค์ของมันไม่ใช่เพียงการสาธิตแต่เป็นการส่งข้อความข่มขู่โลกอาจอยู่ห่างจากสงครามโลกครั้งที่สามแค่ไม่กี่ก้าวแม้สหรัฐจะอ้างว่าการครอบครอง ดับเบิลยู ห้าสิบเจ็ด เป็นการป้องปรามเชิงรุกเพื่อดึงคู่แข่งมาเจรจาแต่ความกังวลของประชาคมโลกยังคงสูงเพราะไม่มีการตรวจสอบจากนานาชาติสถานการณ์จึงถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดว่าท้ายที่สุดสหรัฐจะเลือกใช้พลังทำลายนี้จริงหรือจะเปิดทางให้การทูตเป็นผู้แก้ไขวิกฤตครั้งนี้หาก ดับเบิลยู ห้าสิบเจ็ด ถูกปล่อยมันจะไม่ใช่แค่ระเบิดที่ตกสู่เป้าหมายแต่จะเป็นการเปลี่ยนสมดุลของโลกอย่างถาวรการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับ ดับเบิลยู ห้าสิบเจ็ด ยังชี้ให้เห็นว่าอาวุธชนิดนี้ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือโจมตีเชิงยุทธศาสตร์เท่านั้นแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของสงครามจิตวิทยาที่สหรัฐอเมริกาใช้เพื่อสร้างแรงกดดันต่อฝ่ายตรงข้ามการที่มีข่าวหลุดออกมาว่า ดับเบิลยู ห้าสิบเจ็ด ได้ถูกเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ใกล้จุดความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นเอเชียตะวันออกกลางหรือใกล้คาบสมุทรเกาหลีล้วนสร้างผลกระทบต่อการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศเป้าหมายทันทีเพราะเพียงแค่การมีอยู่ของมันก็เพียงพอที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องปรับเปลี่ยนยุทธวิธีป้องกันอย่างเร่งด่วนสำหรับประเทศอย่างอิหร่านการเคลื่อนไหวของ ดับเบิลยู ห้าสิบเจ็ด อาจหมายถึงการถูกบีบให้ลดระดับหรือหยุดโครงการนิวเคลียร์ที่ดำเนินอยู่ส่วนเกาหลีเหนือซึ่งพึ่งพาการสร้างฐานใต้ดินลึกเพื่อเก็บขีปนาวุธและหัวรบนิวเคลียร์ก็จะต้องหาวิธีใหม่ในการซ่อนหรือกระจายกำลัง ซึ่งอาจทำได้ยากขึ้นอย่างมากเมื่อสหรัฐมีเทคโนโลยีสอดแนมที่สามารถระบุตำแหน่งเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ สิ่งนี้ยังส่งผลต่อความมั่นคงภายในประเทศเหล่านี้ เพราะประชาชนและกองทัพอาจเริ่มตั้งคำถามถึงความปลอดภัยของตนเองในเชิงการเมืองระหว่างประเทศ การปรากฏตัวของ กิ ดับเบิลยู ห้าสิบเจ็ด ยังเป็นการทดสอบท่าทีของชาติมหาอำนาจอื่นเช่นรัสเซีย และจีนการที่สองประเทศนี้ออกมาเตือนถึงผลกระทบของการใช้อาวุธชนิดนี้สะท้อนให้เห็นว่าพวกเขามองว่าสหรัฐกำลังขยายขอบเขตการใช้อำนาจทางทหารไปสู่ระดับที่อาจไม่สามารถควบคุมได้ หาก กิ ดับเบิลยู ห้าสิบเจ็ด ถูกใช้งานจริงแม้เพียงครั้งเดียวก็อาจกลายเป็นแบบอย่างให้ชาติอื่นพัฒนาอาวุธเจาะทะลวงใต้ดินของตนเองซึ่งจะยิ่งทำให้การแข่งขันทางอาวุธทวีความรุนแรงขึ้นสหประชาชาติเองเริ่มมีแรงกดดันจากประเทศสมาชิกให้พิจารณากรอบกฎหมายใหม่เกี่ยวกับการใช้อาวุธประเภทนี้ เนื่องจากในปัจจุบันยังไม่มีข้อบังคับระหว่างประเทศที่เจาะจงถึงการควบคุมระเบิดเจาะทะลวงใต้ดินขั้นสูง ความเงียบของสหรัฐในประเด็นนี้กลับยิ่งสร้างแรงกระเพื่อมในเวทีการเมืองโลกเพราะมันทำให้หลายฝ่ายตั้งข้อสงสัยว่าสหรัฐอาจมีเจตนาจะใช้งานจริงในสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในแง่ของเทคโนโลยี กิ ดับเบิลยู ห้าสิบเจ็ด ได้รับการออกแบบให้ทำงานร่วมกับเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนรุ่นล่าสุดเช่น บี ยี่สิบเอ็ด เรดี ซึ่งมีความสามารถในการหลบหลีกเรดาร์และบินในระยะไกล โดยไม่ต้องหยุดเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง การผสมผสานระหว่างระเบิดเจาะทะลวงและเครื่องบินล่องหนระดับนี้ทำให้การโจมตีสามารถเกิดขึ้นอย่างฉับพลันโดยที่ฝ่ายตรงข้ามแทบไม่มีโอกาสป้องกัน หรือแม้แต่ตรวจจับล่วงหน้าเทคโนโลยีการนำวิถีของ กิ ดับเบิลยู ห้าสิบเจ็ด ยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบดาวเทียมและเครือข่ายข่าวกรองของพันธมิตรเนโตเพื่ออัปเดตตำแหน่งเป้าหมายแบบเรียลไทม์ซึ่งหมายความว่ามันสามารถปรับเส้นทางการโจมตีได้แม้ในระหว่างการร่วงลงสู่พื้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาสื่อสหรัฐบางแห่งรายงานว่ามีการทดสอบ กิ ดับเบิลยู ห้าสิบเจ็ด กับเป้าหมายจำลองในพื้นที่ลับที่รัฐเนวาดา การทดสอบนี้ใช้บังเกอร์จำลองที่สร้างขึ้นด้วยคอนกรีตผสมเหล็กเสริมแรงหนากว่า หก เมตรพร้อมพร้อมทั้งมีระบบป้องกันหลายชั้นผลการทดสอบพบว่าระเบิดสามารถเจาะผ่านสิ่งกีดขวางทั้งหมดและทำลายโครงสร้างหลักได้ในเวลาไม่ถึง สี่สิบห้า วินาทีหลังจากกระทบพื้นผลลัพธ์นี้ถูกมองว่าเป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนต่อประเทศใดก็ตามที่พึ่งพาการป้องกันแบบใต้ดินไม่เพียงเท่านี้ ยังมีข่าวว่ารุ่นใหม่ของ กิ ดับเบิลยู ห้าสิบเจ็ด กำลังอยู่ในขั้นตอนการวิจัยเพื่อเพิ่มความสามารถในการต้านทานมาตรการป้องกันเชิงรบกวน เช่นการปล่อยสนามแม่เหล็กไฟฟ้าวงเล็บเปิดแอมป์วงเล็บปิดระหว่างการตกสู่เป้าหมายเพื่อปิดระบบสื่อสารและการป้องกันของศัตรูก่อนที่ตัวระเบิดจะกระทบ สิ่งนี้จะทำให้โอกาสที่เป้าหมายจะรอดจากการโจมตีแทบเป็นศูนย์ และยังทำให้ กิ ดับเบิลยู ห้าสิบเจ็ด กลายเป็นอาวุธที่ผสมผสานระหว่างการทำลายทางกายภาพและการโจมตีทางอิเล็กทรอนิกส์ในคราวเดียวในฝั่งของการต่อต้าน มีนักวิเคราะห์บางรายเสนอว่าหากต้องการรับมือกับ กิ ดับเบิลยู ห้าสิบเจ็ด อาจต้องใช้มาตรการซ้อนหลายชั้นเช่น การสร้างบังเกอร์ลวงการติดตั้งระบบต่อต้านระเบิดด้วยการยิงสกัดกลางอากาศหรือแม้แต่การสร้างโครงสร้างแบบยืดหยุ่นที่สามารถดูดซับแรงระเบิดได้บางส่วน อย่างไรก็ตามมาตรการเหล่านี้มีต้นทุนสูงมาก และยังไม่แน่ชัดว่าจะสามารถป้องกันได้จริง หรือไม่เมื่อเผชิญกับพลังทำลายของระเบิดนี้ในโลกยุคปัจจุบันที่ข่าวสารแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว การปรากฏตัวของ กิบิว ห้าสิบเจ็ด จึงไม่ใช่เพียงการเคลื่อนไหวทางทหาร แต่ยังเป็นเครื่องมือสร้างภาพลักษณ์และข่มขู่ทางการทูตไปพร้อมๆกัน ภาพถ่ายดาวเทียมที่เผยให้เห็นการเคลื่อนย้ายระเบิดไปยังฐานทัพสำคัญกลายเป็นข่าวพาดหัวในสื่อทั่วโลก สร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนและนักการเมืองในหลายประเทศสถานการณ์เช่นนี้มักถูกใช้เป็นกลยุทธ์กดดันให้ฝ่ายตรงข้ามยอมเจรจาในเงื่อนไขที่สหรัฐได้เปรียบอย่างไรก็ดี ความเสี่ยงคือหากการข่มขู่ล้มเหลว และฝ่ายตรงข้ามไม่ยอมถอยการใช้งาน กิบิว ห้าสิบเจ็ด จริงอาจจุดชนวนความขัดแย้งระดับภูมิภาคหรือแม้แต่ระดับโลกได้ทันที เพราะการโจมตีเป้าหมายใต้ดินที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์มักถูกตีความว่าเป็นการเปิดศึกอย่างเป็นทางการ ซึ่งอาจนำไปสู่การตอบโต้ด้วยอาวุธร้ายแรงอื่นๆรวมถึงอาวุธนิวเคลียร์นั่นหมายความว่าการตัดสินใจใช้ กิบิว ห้าสิบเจ็ด จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของประวัติศาสตร์โลกในศตวรรษนี้ในอนาคตอันใกล้โลกอาจได้เห็นการประชันระหว่างเทคโนโลยีการโจมตีและเทคโนโลยีการป้องกันที่ซับซ้อนมากขึ้น แต่สิ่งที่ยังคงเป็นคำถามสำคัญคือมนุษยชาติจะสามารถควบคุมเกมอันตรายนี้ได้หรือไม่ก่อนที่มันจะบานปลายไปไกลเกินกว่าจะย้อนกลับมาได้ เพราะในที่สุดแล้วอาวุธอย่าง กิบิว ห้าสิบเจ็ด ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักรแห่งการทำลาย แต่มันยังเป็นตัวชี้วัดว่าอารยธรรมของเราจะเดินหน้าไปในทิศทางแห่งสันติภาพ หรือถอยหลังกลับสู่ความมืดมิดของสงครามโลกอีกครั้งในขณะที่โลกกำลังจับตาดูการเคลื่อนไหวของสหรัฐเกี่ยวกับ กิบิว ห้าสิบเจ็ด บรรดาประเทศพันธมิตรเองก็อยู่ในจุดที่ต้องตัดสินใจว่าจะสนับสนุนหรือคัดค้านการใช้อาวุธนี้ บางชาติในยุโรปมองว่าการมีอยู่ของ กิบิว ห้าสิบเจ็ด เป็นเครื่องมือยับยั้งที่ทรงพลังสามารถป้องกันการคุกคามจากรัฐที่มีโครงการนิวเคลียร์ได้ แต่ในอีกมุมหนึ่งหลายประเทศกังวลว่ามันจะกลายเป็นตัวเร่งให้เกิดการแข่งขันด้านอาวุธที่รุนแรงขึ้น และอาจทำให้ความสัมพันธ์ทางการทูตซับซ้อนจนเกินควบคุมนักลงทุนและตลาดหุ้นทั่วโลกก็จับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด เพราะการประกาศใช้หรือแม้แต่ข่าวลือเกี่ยวกับการใช้งานจริงของ กิบิว ห้าสิบเจ็ด สามารถสั่นสะเทือนราคาน้ำมัน ค่าเงินและดัชนีหุ้นในเวลาไม่กี่ชั่วโมงในท้ายที่สุดไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร กิบิว ห้าสิบเจ็ด ได้ก้าวข้ามจากการเป็นเพียงอาวุธทางทหารไปสู่การเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจ การข่มขู่และการชี้ทิศทางของสมดุลโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างแท้จริง